สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรพหก รับคำร้องลูกจ้างจำนวน เก้า ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง สิบสอง คน เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมาย จำนวน สอง ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง สาม คน เป็นเงินจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ผอ.สรพหก ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ สรพหก ร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับสำนักงานเขตธนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานภาคีเครือข่าย ตลอดจนประชาชนในระดับพื้นที่ ได้ร่วมแสดงพลังและเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงการปลุกกระแสแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด ทั้งนี้ได้ร่วมกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ อีกทั้ง สรพหก ยังจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วม เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดีในการร่วมมือ ร่วมใจ และรวมพลัง ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง ตลอดจนชุมชนโดยรอบ มีการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ สรพหก ได้รับความร่วมมือจากบริษัทอุตสาหกรรมแป้งไทยจำกัด เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว รวมทั้งร่วมกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างเจตคติที่ดีในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมทั้งประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการปัญหายาเสพติด ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงาน ชั้น ห้า โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดี เป็นประธาน และผู้มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม แห่ง ในการนี้ นางการสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพหก เข้าร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมดังกล่าว วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ผอ.สรพหก ได้จัดประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการติดตามผลการปฏิบัติงานในไตรมาสที่ สาม เร่งรัดการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงาน รับฟังปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน รวมทั้งการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานสรพหก ในวันเดียวกัน ผอ.สรพหก ได้มอบหมายให้นางพรพรรณเหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ระดับพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบที่ สี่ทับสองห้าหกหก โดย สรพหก ได้มีสถานประกอบกิจการรับรองจำนวนหนึ่งแห่ง คือ บริษัทอุตสาหกรรมแป้งไทย จำกัด โดยคณะอนุกรรมการมีมติให้สถานประกอบกิจการผ่านการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สรพหก ได้มอบเกียรติบัตรเพื่อยกย่องและเชิดชู นางกายสุภัส สุขสวัสดิ์ ผอ.สรพหก เป็นบุคคลต้นแบบด้านพอเพียง ถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง และดำรงตนเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ วันที่ สามสิบ มิถุนายน ผอ.สรพหก ได้มอบหมายให้นายสรายุทธ ลีลาปิยวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวสุภาวดี เรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวรุจภา ฉายสิว นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมกำหนดความต้องการในการปรับปรุงและพัฒนาระบบสารสนเทศ ร่วมกับสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมความต้องการในการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้สอดคล้องต่อแผนงาน โครงการ กิจกรรม และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกอบการจัดทำคำของงบประมาณสำหรับงบลงทุน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงทบทวนแผนการปรับปรุงและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สามสิบ มิถุนายน ผอ.สรพหก และเจ้าหน้าที่เดินทางไปมอบเกียรติบัตร แก่บริษัท พี เค ซิลเวอร์กรุ๊ป จำกัด ณ ห้องประชุมบริษัท เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบริษัท ในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการปฏิบัติราชการ สรพหก ด้วยดีตลอดมา สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ในวันเดียวกัน สรพหก จัดกิจกรรมมอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการที่มีระบบการบริหารจัดการแรงงานที่ดีในภาวะวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการรับรองตนเอง ณ ห้องประชุม สรพหก ทั้งนี้ ผอ.สรพหก เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการจำนวน เจ็ด แห่ง สรพหก ได้สร้างการรับรู้จำนวน สอง เรื่อง หนึ่ง ทำไมต้องทดลองงานและทดลองงานทำไม สอง ลาออกกะทันหันไม่จ่ายค่าจ้างได้หรือไม่ ผ่านช่องทางเฟซบุ๊ก สรพหก มีผู้ติดตาม หนึ่งพันหกร้อยเอ็ด คน ผ่านช่องทาง ไลน์ แอปพลิเคชัน จำนวน สิบสาม กลุ่ม สมาชิกจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ผ่านช่องทางเว็บไซต์ สรพหก มีสถิติการเข้าไปรับรู้ในรอบวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ผู้ที่สนใจสามารถคลิกเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้ผ่านช่องทางดังกล่าว กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน